สวัสดีครับ เดี๋ยวมายิงกับปืนสั้นนะครับ Glock 19 นะครับ นี่วัดกับกล้องระยะนะครับ กับที่เพจเล็กๆตรงนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวระยะกันนะครับ ประมาณ 60 เมตรนะครับ ไม่รู้กล้องถ่ายติดได้หรือเปล่านะครับ มันมีตัวจับ ก็วัดเมื่อกี้ประมาณ 60 เมตรนะครับ เพจเท่าฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ายิงกับปืนสั้นนะครับ ยิงกับปืนสั้นเนี่ยโดนไหมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ นี่ครับ นู่นเป้าอยู่นู่นครับ Glock 19 ใช้ได้ครับ 60 เมตร ครับผม